สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาดูส่วนที่ยังเหลือของหนังไทยเก่านะครับ เรื่องบาปสวาท เป็นหนังที่ออกฉายเมื่อ 61 ปีที่แล้วนะครับ ปี 2503 นะครับ พระเอกก็คือคุณประจวบฤกษ์ยามดีนะครับ พบกับนางเอกใหม่ในสมัยนั้นคุณอโนทัย บุศมชาตินะครับ คนนี้แหละครับ ชื่อหนังก็เหลือมาสั้นๆแค่นี้แหละครับ หนังเข้าฉายครั้งแรกวันที่ 27 เมษายน ปี 2503 นะครับ ที่โรงหนังเอ็มไพร์ เป็นผลงานการสร้างและกำกับของครูมารุต ซึ่งในปัจจุบันยังหาหนังเต็มๆเรื่องไม่ได้นะครับ คงเหลือแต่ฟิล์มชุดสุดท้ายแหละครับ ชุดนี้ที่อาจารย์มนูญสุภาพแล้วก็ผู้ใหญ่เปสวนป่านเก็บไว้นะครับ ก็รวมอยู่ในม้วนเดียวกันนะครับ ต้องอาศัยเวลาในการดึงฉากที่เกี่ยวข้องออกมาเก็บไว้นะครับ นี่คุณประจวบนะครับอยู่ตรงกลางนะครับ คุณสมจิตทรัพย์สำรวยนะครับ แล้วก็นางเอกนะครับ คุณอโนทัยนะครับ อยู่ขวาสุดนะครับ หนังเรื่องนี้โชคดีหน่อยนะครับ ที่มีชื่อเรื่องเหลือติดหัวฟิล์มมานิดหนึ่งนี่คุณถวัลย์คีรีวัฒน์นะครับ แล้วก็ พอตรวจสอบจากดาราที่แสดงนะครับ ตรวจสอบจาก ภาพที่หลงเหลืออยู่ในใบปิดนะครับ ก็เลยทราบว่าเป็นเรื่องบาปสวาทนะครับ ซึ่ง อย่างที่บอกครับปัจจุบันหนัง 16 มม.นั้นหายากนะครับ เรื่องนี้ไม่ต้องหาแล้วครับ เหลือแค่นี้นะครับ ผู้ชายน่าจะเป็นพระเอกเก่านะครับ คุณพลพิทยายุทธนะครับ ส่วนนางเอกก็เป็นคุณอโนทัยนะครับ ก็ยังถือว่าโชคดีนะครับ ที่ยังมีเศษฟิล์มเหลือมาให้เราดูได้นะครับ คุณถวัลย์ครับตำรวจมา <laughs> วิ่งหนีตำรวจครับ หนังที่เหลือเศษๆมาสั้นๆนี้บางทีพอเอามาต่อกันแล้วก็ดูเหมือนจะเข้าใจนะครับ นี่คุณประจวบเข้ามาแล้วนะครับ เตรียมจะปล้ำนางเอกแล้วครับ ก็ใช้มีดนะครับ ซึ่ง ถ้าย้อนกลับไปดูในใบปิดก็จะเห็นถือมีดแบบนี้แหละครับ ขวาจะเป็นคุณซ้ายจะเป็นหม่อมราชวงศ์ประสิทธิศักดิ์สิงหรานะครับ คุณพลขึ้นไปแล้วนะครับ คุณมนัสบุญเกียรตินะครับ อยู่หลังนะครับ ก็สมัยนั้นเป็นหนัง 16 มม.ภาคสดๆนะครับ ฟิล์มชุดนี้น่าจะเป็นฟิล์มที่ มีการตัดออกนะครับ มากกว่านะครับ หรือว่าฉายแล้วเหลือนะครับ เพราะว่าสภาพฟิล์มยังสดนะครับ ขนาด 61 ปีผ่านมาแล้วนะครับ สีสันยังสดใสนะครับ คุณประจวบเข้ามาในห้องนะครับ ในเรื่องนี้ประจวบจะเล่นเป็นคนไม่ดีนะครับ ปล้ำนางเอกแล้วครับ มันถึงได้กลายเป็นบาปสวาทนะครับ นี่เป็นฉากที่วิ่งหนีนะครับ คุณสมจิตทรัพย์สำรวยนะครับ จับมีดนะครับ ดาราผู้หญิงน้องใหม่ในเรื่องนี้จะมีอยู่2คนนะครับคนหนึ่งก็คือคุณอโนไทยซึ่งเป็นนางเอกนะครับแล้วก็มีอีกคนหนึ่งนะครับ ชื่อคุณอารยากาญจนลักษณ์นะครับซึ่ง เดี๋ยวคงจะเห็นนะครับ เป็น อันนี้คุณสมจิตกับคุณมนัสบุญญเกียรตินะครับ คนนี้แหละครับอาจจะเป็นคุณอารยานะครับ ซึ่งเป็นดาราซึ่งมาจากจอแก้วนะครับในใบปิดโฆษณาเขาลงไว้อย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวนางเอกจะเข้ามานะครับ นี่ครับ น่าจะเป็นสองคนนี้ครับที่เป็นดารามาจากจอแก้วนะครับ มีการออกไปถ่ายนอกสถานที่ด้วยนะครับ หนังไทย 16 มม. ในยุคเก่านะครับหาฟิล์มยากนะครับ แต่ละเรื่องที่ได้มานั้นก็ไม่ค่อยจะสมบูรณ์นะครับบางท่านเวลา ผมลงไว้ใน YouTube นะครับก็ บอกว่าขอเต็มเรื่องแหละครับจริงๆมันมีแค่นี้แหละครับ เต็มที่สุดก็เท่าที่ท่านเห็นนี่แหละครับเพราะว่า มันเป็นเศษฟิล์มนะครับ คุณถวัลย์คีรีวัฒน์นะครับ ชอบเล่นเป็นตัวร้ายนะครับ นี่ภาพเมื่อ61 ปีที่แล้วนะครับ ตัวประกอบวิ่งเข้ามานะครับ ช่วงนี้เราจะเน้นลงเป็นหนัง 16 มม.นะครับบางเรื่องเราก็ใช้วิธีพากย์นะครับพากย์เสียงแกะบทแล้วก็พากย์เสียงเข้าไปนะครับ ส่วนถ้าสั้นมากๆอย่างเป็นหนังเศษๆแบบนี้ก็จะใช้วิธีบรรยายประกอบนะครับเพื่อ ให้หนังเหล่านั้นคงเหลืออยู่นะครับให้หนังเหล่านั้น อยู่ในประวัติศาสตร์หนังไทยนะครับก็ต้องค่อยๆทำไปนะครับเพราะว่าต้องอาศัยเวลาหน่อยนะครับ บาปสวาทนี่โชคดีนะครับที่เหลือมาประมาณ5นาทีนะครับซึ่ง ฉากนี้จะเป็นฉากสุดท้ายของฟิล์มที่เหลือแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมชมอดีตจากฟิล์มภาพยนตร์สวัสดีครับ